ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ตรงฟาร์มนะคะ กองปัน แล้วก็2 กิโล
And my GPS is
แล้วโบกองนะคะ ทุกคน ตลาดโบกองแล้วใหญ่มาก เจอดอกไม้ดอกอันนี้ใหญ่มากเลย ดอกอะไรนี่ ดอกอะไรนี่ เต็มเลยดูดิดอกอะไรนี่ใหญ่มากเลย นี่ยายบิล่าเหรอไอ้นี่อะไรนะอุ้ยใหญ่มากอะ่ะ เออ อะไรนะไฮเดรเยียไฮเดรเยียแบบกลุ่มใหญ่มากดูดิ แล้วก็ผึ้งเยอะด้วยอุ้ยใหญ่มากเลยอะ่ะว้าเพิ่งเห็นผึ้งอะ่ะผึ้งเต็มเลยไฮเดรเยียดูสิ ใหญ่มากเลยดูใหญ่มากเลย ดูเป็นพุ่มใหญ่อ่ะ อันนี้แบบเป็นอีกพันธุ์หนึ่งอ่ะ พันธุ์ที่ใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ใหญ่มากค่ะทุกคน ผึ้งก็เยอะอ้าวจ้าอีมูชูลูกกงมาแล้ว ใหญ่มากอ่ะ ดูดิ เต็มเลยเป็นพุ่มใหญ่มาก เพิ่งเห็นนะเนี่ย ดอกไฮเดรเยียป๊าดใหญ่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 มาก ทุกคนตุ๊กตา มีตุ๊กตาเต็มเลยโอ้ยสวยมากเลยค่ะตุ๊กตา เจอกระเป๋าค่ะทุกคนมันมีดงกระเป๋าค่ะ โอ้ดงกระเป๋าจ้ะทุกคนโอ้ดีหลุย หลุยจ้าทุกคน <laughs> หลุยชอหลุย
Eh?
หลุยหลุยไปตอง
Again,
อ่ะเย่หลุยไป ตอง
you like that, huh?
อ่ะเย่หลุยหลุยหลุย เยอะมากค่ะทุกคนเลือกเอาเด้อใครสิชอบใบไหน เลือกเอาเด้อจ้าทุกคนหลุยค่ะ 20 เยอะมากค่ะทุกคนหลุยไม่รู้เท่าไหร่ เยอะมากค่ะทุกคนเจอใบไหน มีใบไหนที่ถูกใจบ้าง เลือกเอาเด้อทุกคนมองเอานะคะ มีใบไหนถูกใจบ้าง เยอะมากค่ะ เลือกไม่ถูกเลย ไม่รู้เซียวใบไหน สวยไหมคะ 20 ยูโรค่ะ สวยนะ โบกองค่ะ ใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่
But the problem we have, that means we have to go back the same way.
Yeah, it's okay, no problem. ใหญ่มาก พัน เขาบอกว่าพันช็อป นี่จริงๆ พันช็อปจริงๆ ใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่มากค่ะ พันช็อปจริงๆ ดูเต็มเลยนะคะทุกคน เลือกซื้อได้เลย เจอกระเป๋าเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวต้องกลับไปเอา 20 ยูโร <laughs> สวยดีนะ ฝั่งข้างนู้นก็มีค่ะทุกคนดูนะคะเต็มเลยค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กแต่ใหญ่มาก ตลาดใหญ่มาก ดูค่ะ ของเขามาเซลล์นะคะ กระเป๋าอีกแล้วค่ะทุกคน กระเป๋ากระเป๋าจ้า กระเป๋าอีกแล้ว แต่เมื่อกี้ชอบลูกเมื่อกี้ อันนู้นก็เกรดนะคะนู่นอะเกรด ลูกใหญ่น่ะ โอ้ดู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 ให้ดูที่จอดรถโอ้ดูนู่นนู่นนู่นที่จอดรถใหญ่มาก เห็นปะที่จอดรถอยู่นู่นโอ้นู่นนู่นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาเลือกชมเลยค่ะทุกคน มาเด้อ มาชมเอาเด้อ ใหญ่มาก ฉลุยหายไปไหนเนี่ยเดิน <laughs> เดินกันหลงแล้วหลงแล้วตอนนี้ อีกคนนึงไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย ยาวมากเลยเดินดูของกันคนละอย่าง ไปแล้วไปไหนไม่รู้หาไม่เจอแล้วใหญ่มากค่ะวันนี้โอกองใหญ่มากวันนี้ตลาดนัดใหญ่มากค่ะทุกคนอ๋ออยู่ตรงนี้เจอแล้ว <laughs> นี่นะคะวิวป๊าดวิวนะคะ วิวสวยมาก นี่วิวโบกอง ของเก่านะคะนี่อันนี้คือเก่าจริงๆนะคะนี่เก่าจริงๆนะคะ เก่านะทางบ้านเขาเนาะโอ้มีนกด้วยนะคะทุกคน ของเยอะมากค่ะใหญ่มากค่ะ ตลาดนัดวันนี้เดินมาไหวเด้อเดินกี่ก้าวแล้วไม่รู้วันนี้วิวสวยมากเลยค่ะวันนี้สวยสวยนู่นน่ะไปนู่นอีกนะ อันนี้ทางหนึ่งแล้วก็แยกไปนี่อีกทางหนึ่งเดินยังไม่รอบยังไม่รอบเลย ไม่รอบยังไม่รอบอันนี้อยู่ตรงนี้กันพักก่อนพักเบรกพักเบรกก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> ใหญ่มาก จะหิวเดินกินเนี่ยสงสัยจะหิวเดินกิน <laughs> เต็มแล้วค่ะ เต็มกระเป๋าแล้ว อยู่แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะมันใหญ่มากเลย เดิน เดินขาลากแล้ว เจอดอกไม้ค่ะ
On vit mieux pieds nus.
ดอกอะไรไม่รู้
On vit mieux pieds nus.
ดอกอะไรไม่รู้สวยเชียวคล้ายๆดอกบานบุรีเลยเนาะใช่ไหมคล้ายๆดอกบานบุรี ถ่ายกับดอกไม้กัน ถ่ายจากดอกไม้กันนะคะ ดอกไม้สวยๆ